สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับ วันนี้นะฮะผมก็ได้รับโทรศัพท์นะครับ จากน้องเต๋านะครับ เต๋าก็คือเป็นแฟนของเอมมี่แม็กซิมเนาะบอกว่า พี่ออสวันเนี้ยมีคอนเสิร์ตเสกโลโซอ่ะผมอยากให้พี่ออสมามากเลย มาได้หรือเปล่าครับ อยู่แถวๆเกษตรนวมินทร์ผมก็เอ้ยเชี่ยอะไรวะ อยู่ดีเพิ่งมาบอก ก็คือแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะแต่ด้วยความน่ารักของเต๋าเนาะก็คือว่าเวลาผมชวนมาคอนเสิร์ตที่ไหนเนาะมางานเปิดวงเสด็จแบนด์เต๋าก็จะมาด้วยนะครับ ก็เอ้ยคิดในใจว่าจะไปหรือเปล่านะ เพราะว่าวันเนี้ยไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อก็คือก็มีงานที่จะต้องทำนิดนึงนะครับ แล้วก็คิดในใจว่าจะไปดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็อ่ะก็บอกเต๋าบอกว่าเออเอาอย่างงี้ดีกว่าเนาะพี่พอดีพี่มีงานเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปได้พี่ก็จะไปโอเค แล้วก็วางสายกันไปนะครับ แล้วก็พอประมาณสักประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่งเต๋าก็โทรมาอีกว่า พี่เนี่ยผมอยากให้พี่ไปจังเลยนะครับคอนเสิร์ตของเสกโลโซเนี่ยอ่าพอดีผมกับเสกโลโซเนี่ยสนิทกันมากๆ อะไรประมาณนี้เขาก็เล่าให้ฟังเนาะถามว่าเสกโลโซผมชอบไหม เอาความเป็นจริงเนาะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆเลยคือชอบฟังเพลงของพี่เสกมากๆ เพลงมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งเนาะที่เด็กมัธยมมัธยมเขาชอบร้องกันนะครับ ก่อนจบมสามมหกนะครับ ก็คือเพลงเราและนาย แล้วก็เพลงจักรยานสีแดง เพลงพันทิพย์แล้วก็ เออ มันมีเพลงเยอะแยะมากมายที่พอพี่เสกร้องมาแล้วก็สามารถร้องได้หมดเลยในยุค เก้าสิบ เนาะก็ เออ ก็คิดในใจว่าอืมจะไปดีไหมนะ ก็คิดบอกว่าอ่าอ่าโอเคโอเค แต่พี่ยังไม่รับปากนะว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับ เพราะว่า เออหนึ่งฝนก็ตกด้วย ตอนนั้นผมก็อยู่บ้านฝนก็ตกเนาะยังไม่รับปากเนาะอ่าพอผ่านไปประมาณสักสี่ทุ่ม คือสี่ทุ่ม เอาไงดีนะ ถ้าไม่ไปมันจะน่าเกลียดไหมอะไรประมาณเนี้ยก็ด้วยความว่า เออเกรงใจหรือว่าอะไรหลายอย่างก็เลยตัดสินใจว่า เออ ไปแล้วกันนะครับ ตอนนั้นตัดสินใจประมาณห้าทุ่มนะ ไปแล้วกันเพราะว่าหนึ่งเต๋ากับเอมมี่เป็นน้องเป็นน้องที่น่ารักมาก ถึงจะรู้จักกันแค่ไม่ถึงไม่กี่ชั่วโมง เอ้ยไม่กี่วันนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่ไปก็ขับรถไปตอนห้าทุ่มนะครับ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวทุกคนลองดูเนาะนะครับ มันอาจจะมีผมอาจจะถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าผมไปถึงหน้างาน ผมก็รู้เลยว่าเพลงทุกเพลงที่พี่เสกร้องเนี่ย อ่ามันต้องติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะเดี๋ยวผมอาจจะอาจจะตัดเสียงตัดอะไรไปบ้างนะครับ ทุกคนก็ก็ก็อย่าว่ากันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเนาะตอนนี้ผมกำลังขับรถไปอยู่เนาะตอนนี้ประมาณสักห้าทุ่มกว่าแล้วได้ข่าวว่าพี่เสกเล่นอยู่ด้วยนะครับโอเค เราไปเพราะว่าหนึ่งเราไปเพราะว่าน้องเต๋าชวนแล้วก็เราเป็น เอฟ ซี ของเสกโลโซนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ วันนี้วันนี้น่ารักวันนี้ไม่บ่นวันนี้ไม่บ่น
หมดแรงอ่ะ
หมดแล้ว อยู่แค่นี้ก่อนนะครับอยู่แค่นี้ก่อน
ไม่เห็นเราหรอกเห็นแต่ข้างกลาง
วันนี้ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปกับเสกโลโซไม่เป็นไรอ่ะวันนี้มาเพราะรักเลยนะครับวันนี้ รักมากด้วย หวังว่า
มาหานางเอก เอ็ม วี เหรอคะ
หวังว่าครั้งหน้านะครับจะใจดีให้ผมกับเต๋าไปกินกันสองคนนะครับ
วันนี้ก็ให้ไปแล้วไง
ให้ใจแล้วใช่ไหมวันนี้ให้ใจแล้วใช่ไหม
ให้ไปแล้ววันนี้ หายไปสามชั่วโมง
ต้อง ขออนุญาตเมียด้วยนะครับ ขอที่หายไปสามชั่วโมงต้องขอโทษ
ไปไหนมาผมไม่รู้เรื่องเลยวันนี้
บอกไปหาพี่ออสไง สรุปยังไง
ทำไมไม่เตรียมกัน
สรุปเจอพี่ออสไหม
ไม่เจอก็ไม่ได้ไปมหาชัยไง
ก็พ่อบอกว่าถ่ายถ่ายเวทียักษ์เสร็จแล้วไปหาพี่ออส
โอ้ยโอ้ยไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรครับ
ก็ไม่ไม่ได้ไป
โอ้ยโอ้ยงานเข้าแล้วครับสวัสดีครับ
I wanna fuck you!
เออคือตอนนี้นะครับ คือผมผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ
เราสามคนนะครับ รอส่งพี่เสกขึ้นรถกลับบ้านครับผม
คือไอคลิปนี้ก็มันมันไม่มีต้นตอสายปลายเหตุอะไรนะเดี๋ยวขอคุยกันเนาะแล้วก็เอมมี่ก็บอกว่าจะอาสาจะถ่ายคลิปให้ผมอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาถ่ายผมหน่อยผม คือพี่เสกก็คือเราเรารักตั้งแต่
เอาไปเลยเดินเข้าไปเลย
บอกขนาดไหนไหมเขากอด
เอามามา
คืออยากกอดอ่ะ
ครับ
ขอพี่ออสก่อนหน่อยขอพี่ออสก่อนหน่อย
ได้เอเดียน how are you
อันนี้อันนี้คุณพ่อเอมี่พี่เอาเข้าไปเลย
อ่า พ่อมา
พี่พี่ออส พี่เสกพี่ออสพี่ชายหนูขอกอดหน่อย
ขอกอดหน่อยชอบมากแต่ตอนเด็กแต่ไม่มีโอกาสแบบนี้ก็คือก็คือไม่คิดซอวันนี้เซอร์ไพรส์มาก
ขอกอดหน่อย ไม่ร้อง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 
น้องบอกน้องบอกว่าจะขอบคุณมากครับ ตื่นเต้น
เอมี่ถ่ายคุณพ่อยัง
ถ่ายให้ป๊าป๊าแล้วถ่ายให้ป๊าป๊ายัง One two three one two three
เนี่ยพี่แบงค์มาพี่แบงค์ ไหนพี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์
แบงค์สวัสดีพี่ คิดถึงคิดถึงคิดถึงป่ะ Love you too
เอเดรียนเอเดรียน ได้จ้ะได้จ้ะ
คีย์บอร์ดด้วยเอมี่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอมี่คีย์บอร์ดด้วยคีย์บอร์ดด้วยอยากกอดคีย์บอร์ด
อ่ะอยากกอดพี่เท็ดดี้ไปอ่ะ พี่พี่เท็ดดี้พี่ออสพี่ออสอยากจะกอด
คนนี้ผมก็ติดตามมานานครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ
ได้ได้ได้
ขอบคุณมาก
นะ
ขอบคุณมาก
เราไม่ต้องถ่ายเราไม่เคยถ่ายรูปกับพี่เสกเลย
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกัน ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ถ่ายคลิปอ่ะโอเคโอเคขอกอดเลยขอกอดเลย
วันนี้ไม่ใช่วันนี้มันเซอร์ไพรส์มากอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
โอเคครับผม ครับผม
ก็ทุกคนเนาะตอนนี้ผมก็กำลังขับรถกลับบ้านเนาะครับก็ทุกคนเห็นบรรยากาศในคอนเสิร์ตของพี่เสกโลโซนะครับที่น้องเต๋าแล้วก็เอมมี่นะครับมิกซิมก็ได้ชวนผมไปแล้วก็ เออมันเป็นความสุขแบบ มันอยากจะร้องไห้นะก็คือกับการที่เราเคยเป็นเด็ก เป็นเด็กมากๆเลยนะครับที่ชอบพี่เสกโลโซตั้งแต่เพลงสมัยจักรยานสีแดงเราและนาย เพลงพันทิพย์เพลงอะไรหลายเพลงนะฮะรู้สึกว่าเราเป็น เอฟ ซี ของพี่เสกถามว่าเคยไปดูคอนเสิร์ตพี่เสกไหมจำได้นะ ถ้าจำได้จริงๆนะ อื ไม่น่าเคยที่จะได้ดูแบบใกล้ชิดแบบนี้หรือว่าไม่เคยดูอะไม่เคยดูคอนเสิร์ตพี่เสกแบบสดๆแบบนี้มาก่อนแล้ว วันเนี้ยมายืนแบบข้างเวทีแล้วก็เห็นแบบพี่เสกชัดเจน และสิ่งที่สำคัญคือ เต๋า พาผมไปรู้จักกับหลายๆคนในวง ทั้งผู้จัดการทั้งคนสนิทคนขับรถ แล้วก็ได้กอดกับพี่เสกได้กอดกับมือกีตาร์ผมจำชื่อไม่ได้นะแต่พี่ผมผมเป็น เอฟ ซี เขานะผมจะจำชื่อไม่ได้แล้วก็พี่ที่เล่นคีย์บอร์ดก็คือพี่คนเนี้ยคือเราไปชอบเขาชอบในสไตล์แบบเขาเป็นของตัวเขาอะก็คือในสมัยเราเป็นเด็กเนาะจะมีผู้ชายคนไหนที่จะมากรีดอายไลเนอร์แล้วทำอะไรแบบนั้นมันเป็นเป็นเหมือนว่าเป็นคนตลกอะแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่นะฮะก็เหมือนกับผมทำเล็บทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันมันสามารถทำได้ทำทำอะไรก็ได้ผู้ชายแต่งชุดผู้หญิงอะไรก็ได้นะฮะผมชอบพี่มือคีย์บอร์ดมากแล้วสิ่งสิ่งที่สำคัญคือได้กอดพี่เสกได้เกษตรหลายๆอย่างแล้วมานั่งคุยกับเอมมี่นะว่าเฮ้ยเอมมี่เต๋ารู้จักพี่เสกได้ไงพอคุยไปคุยมาโอ้โหเรามาอยู่จุดนี้ได้ไงครับผมมาอยู่จุดตรงนี้ได้ไงมันพูดไม่ออกอ่ะพูดไม่ออกแล้วเมื่อสักครู่นะครับตอนผมขับรถกลับบ้านเนาะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะผมขับรถกลับบ้านแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมไปนั่งกินข้าวต้มนะครับกับอ่าเอมมี่กับเต๋าแล้วก็คุยหลายๆอย่างคือว่าเฮ้ยเรามาอยู่จุดตรงนี้แล้วเหรอเออเรามาอยู่จุดตรงนี้แล้วเหรอสิ่งที่สำคัญเลยนะครับต้องขอบคุณบอสโจนะครับที่ได้ให้โอกาสผมมาอยู่กับวงสาวน้อยและก็ได้รู้จักหลายๆคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับถ้าไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมก็ไม่ได้มาอยู่จุดตรงนี้จุดตรงนี้ก็คือว่าได้รู้จักกับหมอลำรู้จักสาวน้อยรู้จักเอมมี่รู้จักหลายๆคนนะครับที่สร้างความสุขให้กับผมนะครับผมมาอยู่จุดตรงนี้ได้ผมเป็น เอฟ ซี สาวน้อยมาก่อนและผมเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งและกล้าที่จะมาทำในสิ่งตรงตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณบอสโจขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนนะฮะที่ไม่ได้พูดถึงนะครับและสิ่งที่สำคัญนะฮะก็คือมิตรภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากมิตรภาพนะครับเป็นทำอะไรที่ผมมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะผมพูดอะไรไม่ออกเลยผมกลัวกลับไปห้องแล้วผมพูดอะไรไม่ออกผมเสร็จจากคอนเสิร์ตนี้ผมต้องรีบอัดเลยนะครับทุกคนขอบคุณมากนะฮะขอบคุณจริงๆมันไม่รู้จะพูดขอบคุณยังไงนะฮะ โอเคนะครับ ก็เออเดี๋ยวผมเออคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอทำคลิปอะไรแบบพูดความในใจในใจอะไรหลายๆอย่างนะครับ หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ติดตามช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีด้วยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ